เคยสังเกตไหมว่าทำไมบางคนถึงรู้สึกชอบเราทันทีทั้งที่เพิ่งเจอกัน วันนี้ผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับจิตวิทยาที่เรียกว่า การสะท้อนพฤติกรรมหรือ Mirroring และบอกให้รู้เลยว่ามันทำหน้าที่สร้างความไว้วางใจอย่างไร และเราใช้มันให้คนเชื่อใจเราได้ยังไงในชีวิตจริง
สวัสดีครับ ผม Mind Insight ช่องที่จะสรุปจิตวิทยาแบบเจาะลึก ใช้ได้จริง และทำให้ชีวิตประจำวันของคุณง่ายขึ้น วันนี้เราจะเข้าใจ Mirroring ลึกๆ และวิธีใช้มันแบบตัวต่อตัวได้เลย Mirroring คืออะไร ทำหน้าที่อะไร ทำให้คนรู้สึกคุ้นเคยและไว้วางใจเรา เพราะสมองจะตีความว่าคนที่ทำเหมือนเราคือคนที่เข้าใจเราและอยู่ในกลุ่มเดียวกัน เมื่อคนเห็นใครบางคนสะท้อนพฤติกรรมของตนเอง จะกระตุ้น mirror neurons ในสมองทำให้รู้สึกอบอุ่นและผูกพันทันที
ตัวอย่าง สถานการณ์ A เจอเพื่อนใหม่ คุณไปงานเลี้ยงและเจอเพื่อนใหม่ ลองสะท้อนท่าทางเขาเล็กๆ เช่น ก้มตัวเหมือนเขา หรือพยักหน้าเหมือนเขาเวลาเล่าเรื่อง ผลลัพธ์คือ เพื่อนรู้สึกว่าเราเข้าใจเขา และเริ่มเปิดใจคุยมากขึ้น สถานการณ์ B การประชุมงาน เวลานายพูดด้วยน้ำเสียงช้า ลองปรับโทนเสียงของเราให้ช้าลงตาม หรือใช้คำพูดคล้ายๆ สำนวนของเขา ผลลัพธ์คือ เขาจะรู้สึกว่าเราฟังและเข้าใจเขาทำให้นำเสนอไอเดีย หรือโน้มน้าวได้ง่ายขึ้น สถานการณ์ C การออกเดทหรือพูดคุยคนรัก ถ้าแฟนขยับมือหรือเล่นผม คุณสามารถทำท่าทางหรือยิ้มเล็กๆ สะท้อนบ้าง ผลลัพธ์เกิด ความผูกพันทางอารมณ์ และทำให้คนอีกฝ่ายรู้สึกสบายใจมากขึ้น
Mirroring คือการสะท้อนพฤติกรรม ทำหน้าที่สร้างความไว้วางใจและความคุ้นเคย ใช้ได้ในงาน เพื่อน คนรัก แต่ต้องพอดีและเป็นธรรมชาติ เช็คลิสต์สำหรับนำไปใช้ หนึ่ง. สังเกตพฤติกรรม สอง. สะท้อนเล็กน้อย สาม. เพิ่มสัญญาณบวก เช่น ยิ้ม พยักหน้า สี่. ใช้กับคนที่อยากสร้างความไว้วางใจ
ถ้าคุณอยากให้ผมทำคลิปเจาะลึกจิตวิทยา เทคนิคอื่น ๆ แบบนี้อีก กดติดตามเลย แล้วคอมเมนต์ว่าคุณอยากเรียนเรื่องอะไรต่อ แล้วเราจะมาเรียนรู้จิตวิทยาแบบเอาไปใช้ได้จริงด้วยกัน